สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาบอกวิธีการ เพิ่มปุ่ม เฟซปุ่ม YouTube ตรงหน้า TikTok เรานะคะ วิธีการเราทำยังไงนะคะไปดูกัน อันดับแรกนะคะ เราก็มาตรงที่ปุ่ม3ขีดนี่นะคะ อ๋อไม่ใช่สิ ไม่ใช่ค่ะ ผิดค่ะ คำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะคะเพื่อนๆ กดเข้าไปค่ะ นี่แหละค่ะ มันจะมีข้อมูลของเราให้เราเปลี่ยนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะเขียนประโยคอะไร เดี๋ยวเราเขียนใส่ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างของเพื่อนนะคะ เพื่อนจะเขียนคำว่าสินค้าหลากหลายค่ะ กดที่ตะกร้าเลยนะ เมื่อเราเขียนสำเร็จเสร็จสิ้นเราก็กดคำว่าบันทึกนะคะ บันทึกขึ้นมา บันทึกมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีข้อมูลให้เราเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ มี Instagram มี Twitter นะคะ ของเพื่อนจะเอาแค่ YouTube เราค่อยกดตรงปุ่มคำว่า YouTube เราต้องไปสร้าง YouTube ก่อนนะคะ สร้าง YouTube นี่ค่ะ กดเข้าไปเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เข้าระบบอะไรเรียบร้อย อันนี้ของเพื่อนทำเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปได้เลยนะคะ หน้าตา แค่ เอา เนี่ยค่ะ แล้วก็กดกลับ มาเปลี่ยนตรงนี้มาเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ สีแดงๆ ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปสมัคร YouTube ก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าสมัคร YouTube ยังไง เดี๋ยวจะพาเข้าไป คำว่า YouTube นะคะ ออกก่อนนะคะ ออกก่อน ออกก่อน นี่เรากดไปเลยค่ะคำว่า YouTube <coughs> นี่ค่ะ กดเข้าไปเลย จากนั้นเราเข้าปุ่มนี้นะคะ
Yes.
ตรงคำว่าคุณนี่แหละค่ะ
20,000 บาท ใช้หาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ตรงปุ่มนี้
ตอนนี้กำลังมีแขก เดี๋ยวฉันโทรกลับอีกทีนะ
เข้าไปแบบเนี้ย เราก็ไปสร้างเพจก่อน เนี่ย สร้างเพจ YouTube ก่อน เราสร้างเพจ YouTube เสร็จแล้วเราก็ มา Copy เอานะคะ Copy เอาลิงก์นะคะ เนี่ยค่ะ Copy เอาลิงก์ของเรา ลิงก์ของช่องเรา เนี่ย คัดลอกแล้วก็ก๊อปไปแล้วก็ไปวางตรงที่ TikTok เรานั่นแหละ ตรงที่ช่อง YouTube นะคะ เราต้องเปิดช่อง YouTube ก่อนนะคะ อันดับแรก หวังว่าจะคงจะมีประโยชน์นะคะ พบกันคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ